สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ งานมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือของเรายังดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในคืนวันแรกคืนวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 นะครับ จังหวัดแรกที่ร่วมแสดงกับเราคือจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งจังหวัดพิจิตรนั้น มีคำขวัญประจำเมืองว่า ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวัน วันนี้เมืองพิจิตรนำเสนอลำตัดนะครับลำตัดของพิจิตรจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามชมได้เลยครับ
วัฒนะเอ๋ยวัฒนธรรมไทยเราลูกหลานไทย ต้องดำรงคงไว้ คู่ไทยไปนานๆวัฒนะเอ๋ยวัฒนธรรมไทยต้องดำรงคงไว้ คู่ไทยไปนานๆวัฒนธรรมและประเพณีวัฒนธรรมประเพณีมรดกของดีคู่ละนี้มานานจ้า วัฒนธรรมและประเพณีวัฒนธรรมประเพณีมรดกของดีจะมีมานาน วัฒนธรรมและประเพณีมรดกของดีและมีมานาน
แกร้องให้ดีนะ เมื่อตะกี้โอ้ฉันดีใจนะเนี่ย บ้านเราจังหวัดพิจิตรไม่เหมือนกำแพง
เด็กเยอะเด็กเยอะ
ผมดีใจเด็กกำแพงเนี่ยโอ้โหลำตัดเก่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้บ้านอยู่ไหนผมจะไปเป็นลูกศิษย์เขาสิ
เอาเริ่มตั้งแต่อัญชลีวันทาอภิวาทนั่นเป็นมารยาทของไทย ไม่มีเก่าไม่ล้าสมัยเราใช้ได้กันทุกท่าน
ไหวเนี่ยนะ
อ้าวตั้งแต่อัญชลีวันทาอภิวาท มันเป็นมารยาทของไทย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ฉันไปนครสวรรค์ไปเจอเด็กไทย
เป็นยังไง
ไหว้สู้ฝรั่งไม่ได้วะ
เหรอฝรั่งสวย
ฝรั่งไหว้สวยกว่า
อ้าวแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวสอนหน่อย
อ้าวว่าอัญชลีวันทาอภิวาทจะเป็นมารยาทของไทยไม่มีเก่าไม่ล้าสมัยเราใช้ได้กันทุกท่าน ตามกาลเทศะตามภาวะที่เหมาะสม ไม่ว่าใครๆเขาก็นิยม อุเอกอุดมบันดาล จะยืนเดินนั่งนอนเราพึงสังวรกันเข้าไว้ จะพูดจาปราศัยให้เสียงสดใสประสานจงทำแต่สิ่งที่ดีๆเออเฮอเออเงย พระบารมีของในหลวงเป็นเกราะกำบังไทยทั้งปวงให้หลุดจากบ่วงให้เบิกบานชา
ประเพณีเราก็มีมานาน
วัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมประเพณี ก็มีมานาน
เราเป็นลำตัดผู้สูงอายุ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะ ทำตามพระดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเป็นลำตัดเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยววันนี้จะให้ฟังกรอนปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้
ดินลาดินลา ลาเวลากรองหลวง ดินลาดินลาเคลื่อนคราเวลากรองหลวงโย ทุกโยเอ๋ยโย ทุกโยสนอจริงหนอ แม่ช่อดอกบัวจ้าจ้า ดินลา เคลื่อนคราเวลากรองหลวง ลาดินลา เคลื่อนคราเวลากรองหลวง ยอทุกยอเอ๋ยยอทุกยอสนอจริงหนอแม่ช่อดอกเมฆา เวลากรองหลวง ยอทุกยอ ทุกยอสนอจริงหนอแม่ช่อดอก รัฐบาลท่านประกาศให้ชาวราษฎร์ทั่วหน้า
ใช่ใช่ใช่
ให้พวกเราชาวประชาโปรดจงได้เตรียมตัว
ใช่
ให้ปลูกผักฟักแฟง ฟักแฟงแตงกวาขิงข่าตะไคร้กระทิงกระชายเตรียมไว้ท่วมทั่วมะกรูดมะนาวกระเพราหัวละพาผักชีลาท่านไม่ต้องกลัวหัวหอมกระเทียมตระเตรียมกันเข้าไว้มีประโยชน์มากมายท่านใบและหัวพริกสดท่านให้เหลือมะเขืออย่าให้ขาดคะน้าผักกาดเตรียมไว้ท่วมทั่ว
ใกล้ๆหน่อย
ถั่วฝักยาวและมะระท่านก็อย่าได้ละเว้น
นี่สำคัญ
มะละกอก็ดีเด่นรู้เห็นกันทั่ว มะเขือเทศก็เด็ดขาด ขอประกาศให้ท่าน นำมาผสมกับส้มตำและลงสนามสวนครัว
10 นิ้วพนมกรผมขออวยพรนายนะ อวยพรกระทั่งคุณลุงคุณย่ากระทั่งแม่ค้าที่ผิวผ่องขอให้ท่านได้ร่ำได้รวยให้ท่านได้สวยยิ่งกว่าเก่า
โอ้
ให้รวยล้นมหาเลยนะแม่เจ้าให้รวยเลยเงินรวยทองขอให้ท่านได้มั่งได้มีขอให้ท่านได้มีสีมีศักดิ์
อ่ะ
ไปทางไหนให้มีแต่คนรักมีแต่คนยกย่อง
เออดีเข้าท่า
ความจริงอยากอยู่อวยพรให้นานๆ
เออเออ เออ
แต่เวลามันก็จะหมด
ได้
โถ อวยพรไปฉันก็นั่งลันทดเวลาหมดฉันเลยต้องลาจอ
ลำตัดเป็นการแสดงพื้นบ้านนะครับโต้ตอบกันระหว่าง หนุ่มสาวนะคนสมัยโบราณจะร้องโต้ตอบกันแล้วก็ให้ใช้สำนวนตัดกันไปตัดกันมาเราเรียกว่ารำตัดนะฮะก็ถือว่าที่พิจิตรก็สามารถสืบทอดไว้ได้อย่างงดงามทีเดียวนะครับขอบคุณสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ